มีกรณีไหนบ้างที่เรา ต้องสำรองจ่ายไม่สามารถใช้ fax claim ได้คำว่า fax claim หมายถึงว่าเวลาที่เราเข้าไปรับการรักษาแล้วเนี่ยนะคะ ทางโรงพยาบาลนะคะจะทำการแฟกซ์เอกสารต่างๆ ไปที่แผนกเคลมของบริษัทประกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันอยู่ในวงเงินอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีส่วนเกินลูกค้าก็จ่ายเฉพาะส่วนเกินเท่านั้นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า fax claim ค่ะ และทีนี้กรณีไหนบ้างล่ะที่ยังไม่สามารถใช้ fax claim ได้ กรณีแรกเลยก็คือกรมธรรม์ยังอยู่ในช่วงของระยะเวลารอคอยค่ะอ่ะ มารอคอยหมายถึงอะไรอีก หลังจากที่เราทำประกันสุขภาพไปแล้วถูกปะ ระยะเวลารอคอยจากวันที่อนุมัติไปอีก สามสิบ วันค่ะ ตรงนี้เขาเรียกระยะที่บริษัทไม่คุ้มครองระยะเวลารอคอยนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เราไม่สามารถที่จะเบิกได้ ถึงจะสำรองจ่ายไปก่อนก็เบิกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขายังไม่ให้ความคุ้มครองค่ะ ทีนี้เกิน สามสิบ วันไปแล้วเนี่ย เราสามารถ fax claim ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นบริษัทอื่นอาจจะต้องลองถามบริษัทก่อนนะคะว่าต้องกี่วันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของ เอ เอ นะคะก็คือ สามสิบ วันค่ะ แต่สำหรับบางโรคนะคะ ต้องรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็จะมีต้อเนื้อต้อกระจกนะคะ การตัดต่อมอะดีนอยด์หรือไทรอยด์นะคะ แล้วก็ไส้เลื่อน เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยค่ะสี่โรคเนี้ยค่ะ ต้องรอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน กรณีที่สองนะคะ ก็คือโรคที่เราเคลมเนี่ยนะคะ มันจะต้องมีระยะเวลาการเกิดของโรค หรือเป็นโรคที่แทรกซ้อนขึ้นมานะคะ กรณีแบบนี้ บริษัทอาจจะต้องพิจารณา อะไรอีกหลายๆอย่างนะคะ อาจจะขอประวัติหรืออะไรต่างๆนะคะทำให้ไม่สามารถแฟกเคลมได้ในตอนนั้น ลูกค้าสำรองจ่ายไปก่อนค่ะ แต่การสำรองจ่ายไม่ได้หมายความว่ามันจะเคลมไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูประวัติดูเอกสารต่างๆ ประกอบกันอีกทีค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็จะต้องดูเงื่อนไขของประกันชีวิตอะค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่ยังไม่สามารถจะ เคลมได้ทันทีอะไรแบบนี้นะคะ อย่างกรณีที่บางบริษัทนะคะ ให้ความคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของฟันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่ารักษารากฟันหรืออะไรก็ตามนะ เกี่ยวกับฟันเนี่ยก็ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะ แล้วก็มาตั้งเบิกทีหลังอีกทีนึงเนาะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ผ่านระยะเวลารอคอยแล้วนะคะ เป็นโรคที่มันเป็นได้เลยไม่ต้องมีระยะเวลาการฟักตัวหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถแฟกเคลมได้จ่ายเฉพาะส่วนเกินถ้ามี อยากรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะ สอบถามเพิ่มเติมกับพี่พึ่งมาได้เลยนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ค่ะ แล้วก็พูดคุยกันก่อน พี่พึ่งสามารถให้คำปรึกษากับทุกคนได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ แชร์ให้เพื่อนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ